เข้า
เข้าวันพรุ่งนี้มันบ่
เจ้า ดี เข้าวันพรุ่งนี้ ไม่สิไม่ได้เข้าวันพรุ่งนี้อนุญาตไม่อนุญาตให้เด็กชายเด็ก เข้าร่วมกิจกรรมเข้าร่วม ที่ 4 มกราคม
เข้าวันพรุ่งนี้
วันที่ไม่ใช่ไม่ได้ลงพรุ่งนี้
อ๋อวันที่26พูด
ไม่ วันที่ 4
ว่า
วันที่ 4หนูจะได้ไป
วันที่4เดือนเลอเนาะ
เอ้ยสวย
เดือนหน้าคนไหนวันที่4
ให้พ่อเซ็นใบอนุญาตผู้ปกครอง
ว่างบ่ว่างบ่
ว่าง
ว่างบ่ว่างบ่
ว่าง
เมื่อกินอยู่เฮือนบ่
กินเลย
เมื่อเรากินเพื่อใส่
กินไรหนูไม่ได้พูดว่ากินอะไรสักหน่อย
เออเราถามดู ถ้าจะกินก็จอดถ้าไม่กินก็ไป
กินอะไรอ๋อหนูจะกินอยู่
แต่ว่าอยู่บ้านก็เหลืออยู่นะ
ไม่เอา จะซื้อกินจะทำกินเอง
จะกินมันใหม่
จะกินลูกชิ้นทอด
ได้
เอาไหม จอดด้วย
มันเป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าแม่ขายก็ได้เงินอยู่เด้อ
ได้เพราะเรา
ก็ต้องให้เราเป็นแม่ค้าแม่ขายก็ได้เงินได้สมัย นี่ถ้าขายของมันได้ทำไม
มาเดี๋ยวพ่อให้เงินนะ มาเดี๋ยวลูกให้เงินพ่อไปซื้อลูกชิ้น
เอ้ยเอ้ย เออ
เดี๋ยวหนูจดเอง
โจ้นี่ขนมนี่
ไม่ได้อยากกินขนม จะซื้อลูกชิ้น
นะพ่อเออ
โอ้หมดจริงๆ
เฮ้ย มันก็หมดจริงๆนั่นแหละเนาะ
หมดจริงๆไม่อิ่ม
มาทราบว่าก็อิ่มแล้วมั้ง เฮ้ย เอาเต็มที่
ไม่อิ่ม
อิ่มนี่ฮะ
ไม่อิ่ม
นี่นะ
ไม่อิ่ม
พูนะพูสองใบพูนะ
อย่า พ่อให้20 บาทมันจะอิ่มไหม
โอ้ย40พูน
ไม่ใช่40 20 บาท
นะ20อันนี้ก็ยี่ ยี่กับยี่เป็นเท่าไหร่
เป็น20 บาท
2 บวก 2เป็นเท่าไหร่
เป็น4
น่า ไปเลย
ไม่อิ่ม
ไปซื้อ
ไม่อิ่ม 60 บาท
ไปซื้อเลย ซื้อเลย
ขอ10 บาท
ในกระเป๋านะ
12 บาท
ในกระเป๋านะ ร้อนแหละ
โอ้โหทองเต็มเลย นี่ไงกุญแจบ้าน
พอเก็บมาแต่เฮือนพู
เอามา
มาแต่เฮือนนั้นไม่เท่า เฮ้ยมันมีแม่นมีกุญแจบ้านตัวเลยอีก
แล้วกุญแจเหรอ 1 2 3 4 5
นั่งกินนมเยอะครับสิ กินเช้ากินแรง กินเที่ยงเที่ยงได้กินบ่ นะ เอาเที่ยงทำไมไม่ได้กินข้าวแล้วได้กินไหมตอนเที่ยง เนี่ยเขาทำกินเผ็ดอยู่บ่
อร่อย
ไปกันเลยครับสิ
วันนี้ได้กินตำแตงด้วยหนูชอบกินตำแตง
โอ้ถ้าว่าทำไมอยู่บ้านทำไมไม่บอกว่าอยากกินตำแตง ตอนที่พ่อซื้อแตงมาไหม
หนูกินแตงกับจิ้มกับน้ำปลา
งั้นเดี๋ยวเราได้ไปตลาดวันนี้มีตลาดไหมไปซื้อแตง
วันนี้วันจันทร์
นะไปกันเลย อีไหน ไปไหน
เดี๋ยวมา พี่เขาแถมให้
นะ
หนูซื้อ35 บาท
อ๋อ
ไหนขอดูหน่อยสิ
ก็เลยแถมให้ ทำไมกล้องเรามันเป็นแบบนี้
50 15 20 25 30 35พี่เขาแถมให้
ดีดี
เอ็นอันนี้
เอามาใส่
ฮะ
เอามาใส่ เอามาใส่
เอา ปิดก่อนได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงปิดก่อน ปิดก่อน
หยุดแล้วนะ
ปิดก่อน
เดี๋ยวไปเลย
ปิดละ
ทำไม
ปิดละ ปิดก่อนแป๊บนึง ไม่ได้หรอ ปิดละ
พิจารณาบ้างเนาะ พิจารณาน้อย เอาให้ FC ฟังมึง
ไม่ได้เปิด
ลองเลย
ไม่ได้เปิด
ตอนแรกก็ขึ้นไลฟ์ต้องขึ้นตั้งแต่ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มพอดี ตอนนี้ กลับไปนี่ก็ปลูกผักนะ จะได้ คอยอันนั้น นอนเอกเลกแล้ว <laughs> ไปแล้วกินอีกแล้ว เอ้ากินบ่อยจังเลยพุ่น เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว นอนกินนะ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินนะครับ เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว มาหากันอีกแล้ว FC นี่นะครับ เฮ้ยมาหาขี้ใส่กระมังตัวนี้แล้วนี่ สงสัยแม่ดาไม่ทำให้ เอาแล้วเอาแล้วลงไปแล้วครับสิ ลงไปมันจะขี้ใส่ นี่ลุงหว่างทำให้ กาฟิลนะครับสิ แมวของแม่ดาก็มาขี้ใส่ด้วย ครับสิ กาฟิลจ้องมองแล้วเฮ้ย <laughs> จ้องมองแล้วเฮ้ย ถิ่นใครถิ่นมันนะเว้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับโกรธแล้วครับ เอาแล้วครับโกรธแล้ว <laughs> ร้องแล้ว โกรธแล้วเฮ้ย โกรธแล้วเฮ้ย โกรธแล้วเอาโกรธแล้วเมื่อกี้ โกรธแล้วครับโกรธแล้ว เอาแล้วอ้าวขี้ใส่แล้วครับสิ เอานะครับไม่ให้ เจ้าตัวนั้น มาขี้ใส่ <coughs> มา นี่นะครับสิ กาฟิวก็เอาแล้วนะครับ แมวแม่ดามาขี้ใส่แล้วก็โกรธแล้ว ถมเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะครับสิ ก็3 วัน 4 วันก็เปลี่ยน นะครับเพราะว่ามันก็ขี้เยอะแล้ว